มีใครรู้จักสีเขียวเขียวนี้บ้าง เนี่ยคือของอร่อยเลยนะ เขาเรียกกันว่าไข่น้ำภาษาอีสานเอิ้นว่าไข่ผำกว่าจะได้กินก็ต้องล้างหลายน้ำหน่อย
ภาษา ก เพื่อความสะอาดและปลอดภัย
อันเนี้ยใบยะนางจำเป็นมากในแกงไข่ผำสูตรอีสาน สมุนไพรเน้นๆเลย ไข่ผำเนี่ยสุดยอดโปรตีนเลยนะคลึงกับโปรตีนของถั่วเหลืองเลยไก่กำลังจะไปทอดไร้น้ำมัน
คล้าย เนี่ย
แผนสำรองแกงไข่ผำทำไม่สำเร็จอะนะ
ถ้า
เพราะว่าก็ไม่เคยทำเหมือนกัน อยากให้แฟนได้ลองกินก็เลยต้องทำทุ่มเทปะ เริ่มต้นก็เอาพริกกระเทียมไปคั่ว
ให้หอมๆเลย
จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นลงไปตามด้วยตะไคร้และข่าใส่ปลาร้าปลานัว
ตาม ใส่
เพิ่มความกลมกล่อมด้วยน้ำตาลหล่อฮังก๊วย0แคลอรี่กินได้ไม่อ้วนโรยเยอะแค่ไหนก็ไม่รู้สึกผิด
โรย ใส่น้ำใบยะนางลงไป
พระเอกของเราไข่ผำนั่นเอง
มองเผินๆอาจจะไม่ได้น่ากินสำหรับทุกคนเนาะเพราะว่ามันสีเขียวอะไรก็ไม่รู้ที่จริงมันโคตรอร่อยเลยนะทุกคนต้องเปิดใจลองดูสักครั้งแล้วได้รับฉายา
แต่
green caviar เลยนะไข่ผำยังมีโปรตีนที่มีความคล้ายกับถั่วเหลืองอีกสามารถ create เข้ากับหลายเมนูได้ด้วยนะแล้วแต่จะทำเลยเพราะว่าไข่ผำไม่มีรสชาติแต่ถ้าปรุงแล้ว
แถม ด้วยนะ
texture จะอร่อยมากอย่างไข่เจียวเนี่ยก็อร่อยถึงแม้สีสันจะน่ากลัวไปนิดนึงก็เถอะแต่ข้อควรระวังของไข่ผำคือห้ามกินดิบนะทุกคนสารพิษที่ทำให้รู้สึกเหมือนมีเข็มร้อยเล่มทั่วปากและคอถ้าสุกคืออร่อยมาก
เพราะมี ทิม แต่